สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับ JDM Good Car ครับ แจ่มดอนเมืองรถสวยรถดีครับ คันนี้ไปชมมาแล้วแป๊บหนึ่งเป็นไงครับ สุดไหมสุดจริง ๆ ครบจริง ๆ ดูรอบคันแล้วเป็นไงครับ สีน้ำเงินแก้ว AZC ดูฮะว่าสวยขนาดไหน ผมให้ดูแบบรอบคันเลย บอกแล้วนะครับ ซื้อรถที่ผมเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาขับรถมาครับ ดูในคลิปก็แทบจะ 100%แล้วนะครับ ถ่ายกันได้เห็นแบบชัดๆจะๆนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะคันนี้สรุปให้เลยแล้วกัน ครบมากเต็มมากนะครับ ไล่ไม่ได้ข้างนอกเลยครับ สีน้ำเงินแก้ว AZC ลิ้นหน้าคาร์บอน ล้อ TC 105N ยางโตโย R1R สตรัทปรับเกลียว สเกิร์ตข้างก็ AZC Original นะครับ บันไดข้างก็เป็นคาร์บอนด้วย diffuser หลังก็ AZC Original นะครับ คันนี้เปิดฝาท้ายมาเจอ X Bar ไทเทเนียมเข้าไปอีกท่อก็ AZC ข้างในมีเกจวัดครบชุด เรียกง่ายว่าคันนี้เนี่ยครบมาก ๆ ครบเต็ม ๆ นะครับ เครื่องเนี่ยบอกไว้นิดนึงนะฮะ คันนี้ 130 ม้านะ ไม่ธรรมดา NA Auto นะครับ สูตรยอดฮิตขี่ไปลื่น ๆ เฟี้ยว ๆ นะครับ มาดูที่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็น LED นะครับ ของซิ่งเหมือนกัน เรียกง่าย ๆ ว่าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับคันนี้ ซื้อปุ๊บหล่อเลย แรงเลย แจ่มเลยนะครับ สรุป GK Auto ปี 2017 ในตลาดเนี่ยรถเดิมๆเนี่ยขายกันก็ 400,000 กว่าแล้วนะครับ คันนี้แต่งครบแบบนี้มีเสน่ห์มีทรงเอาไปเร้าๆครับ ภาวะแบบนี้ 470,000 บาท ครบเต็มๆ 470,000 บาท ใครซื้อสดลดไปเลยอีก 20,000 นะครับ ใครแนะนำคนเข้ามาซื้อได้ ให้ค่าหนมไปกินหนมอีก 10,000 บาททุกคนนะครับ ถ้าปิดจบงานได้ โทรก่อน จองก่อนได้ก่อนนะครับ ตามเบอร์นี้นะครับ 082 655 6556 นะครับ หรือติดต่อทาง Line แอดนะครับ พิมพ์ @AZC Original คันนี้ถ้ายังไม่สะใจอยากดูคันอื่นๆ เข้าไปดูเพิ่มเติมหรืออัปเดตได้นะครับ ในเพจ JDM Good Car นะครับ ไปแล้วนะครับ ง่ายๆ สั้นๆ จองก่อนได้ก่อน รถดีๆ รถสวยๆ รถแต่งเต็มๆ นึกถึงเราครับน้าแจ่มดอนเมือง